เมื่อกี้ผมถามคนที่มาร่วมบุญเขาบอกว่า วันนี้เป็นวันพระใหญ่ก็มีญาติโยมสาธุชน มาทำบุญถวายหลวงพ่อวัดปากน้ำหลวงพ่อสด ก็จะมีพระมา รับประเคนรับถวายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปที่หอสังเวชนีมงคลเทพนิรมิตนะครับ ก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ เก็บสรีระสังขารไว้ในโลงหลวงปู่สดหรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเดี๋ยวขึ้นไปดูด้วยกันนะครับ ก็น่าจะเป็น ศาลาไม้สักทอง ผมเคยมาเมื่อ ประมาณเกือบ20 ปีก่อนครั้งสุดท้าย โอ้ นู่นนะครับทางนั้นนะครับที่เป็น โรงที่เก็บสรีระสังขารหลวงพ่อสดหรือหลวงปู่สดไว้ วันนี้เขาก็มีพิธีอะไรบางอย่าง สาธุ ก็ยังเข้าไปกราบไม่ได้นะครับ